สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์คลีนลี่คาร์สาขาอรุณอมรินทร์สามสิบ นะครับผมกับเจ้า vcross All New ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมวันนี้ หลังจากที่เราได้ส่งไปเมื่อเช้านี้นะครับผมเป็น Benz GLA สองห้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็ลูกค้าเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ ก็นำรถอีกหนึ่งคันของลูกค้านะครับ เป็น Benz E สองห้าศูนย์ นะครับผมมาส่งเพื่อทำการเคลือบแก้วเซรามิกเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สาขานวลจันทร์ของเราก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ โอเคครับ วันนี้กับเจ้า vcross อยากพาเพื่อนๆมาดูนะครับ เรื่องของสีเป็นหลักนะครับ สีรถคันนี้เพิ่งออกมาได้ สอง วันนะครับ ลูกค้าก็จองมาไกลครับ จาก สมุทรสงครามเลยนะครับ คนคันนี้ เรามาดูพื้นผิวกันอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงการ ทำงานอยู่นะครับ ก็จะมีบางจุดที่ขัดแล้วก็บางจุดที่เรายัง ยังไม่ได้เตรียมพื้นผิวเนาะก็จะเห็นความแตกต่างของสีนะครับผม คันนี้ สีดำนะครับ มาเนี่ยผิวส้มค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับผม คันนี้เป็นตัวที่ออกแบบมาใหม่เลยนะครับ จะเห็นว่ากระจังหน้าต่างๆเนี่ยเขาก็สวยงามนะครับ ในรูปลักษณ์ในการออกแบบนะครับผม แต่ว่าความสวยงามแบบนี้เราอยากจะให้แบบงามแบบ คือว่าทั้งคันนะครับ สีมันไม่มีมิตินะครับ ตอนที่มานะครับ เป็นผิวส้ม มาดูดีกว่านะครับ ว่าผิวส้ม ผิวเปลือกส้มนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ ผิวเปลือกส้มก็ ก็เหมือน ส้มของเรานี่แหละครับ เปลือกที่มันเป็นขรุขระนะครับ ก็จะเห็นว่าผิวของเขาจะไม่มีมิตินะครับ เป็นแบบทื่อๆนะครับ อารมณ์ของสีนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็จะเห็นมีรอยด้วยนะที่ขึ้นมาค่อนข้างจะเกิดรอยได้ง่ายนะครับ รถที่ไม่ได้ผ่านการเคลือบนะครับ จะเห็นในตัวนี้นะครับที่เรา ยังไม่ได้เตรียมพื้นผิวนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นคลื่นเป็น เป็นยิกๆหลอดไฟก็ไม่คมชัดนะครับผม หลังจากที่เราได้เตรียมพื้นผิวยังไม่เต็มระบบนะครับแต่นี้แบบคร่าวๆนะครับ จะเห็นนะครับ เขาจะมีความใสความแวววาวความฉ่ำนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราได้เตรียมพื้นผิวตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะเป็นขั้นตอนของการลงน้ำยาเคลือบแก้วเซรามิก อันนี้เป็นขั้นตอนที่ ทำให้พื้นผิวของตัวที่เราเตรียมพื้นผิวเงางามอยู่แล้วเนี่ยครับ เขาจะประกบไว้ ทำให้สีหนึ่งสีเขาจะแข็งขึ้นนะครับ ปกป้องรอยต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ดีนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรื่องของภายในแล้วก็ตัวรอบคันของเจ้า vcross ตัวใหม่เนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะครับผม เชิญครับผม ในส่วนของด้านในนะครับ ตัว Isuzu vcross คันนี้ค่อนข้างจะลงตัวมากๆนะครับ ดูเห็นเบาะไหมครับ เบาะที่ออกมาแบบเป็นสปอร์ตมากๆเลยครับ สี two-tone นะครับ สีของเขาที่ออกมาสวยงามมาก แล้วก็เรื่องของ piano black นะครับ ความเงางามตกแต่งภายในเนี่ยลงตัวกับเบาะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูชม piano black อีกทีหนึ่งนะ จะเห็นด้านข้างนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าในงานเคลือบเซรามิกอ่ะ เราจะเคลือบให้ลูกค้าเลยครับ เขาจะประกายขึ้นมา สีของเขาจะโดดเด่นขึ้นมาทันทีนะครับ อย่างที่เราเคลือบไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นสีตัว body นะครับ เคลือบไปเม็ดมุกจะขึ้นนะครับ อันนี้เคลือบไปเนี่ยมันจะใสขึ้นมาเลย piano black เห็นไหมครับ ตามเนี้ย อันนี้เรารักษาโดยการเคลือบแก้วเซรามิก ทำไมเราถึงอยากจะมาเคลือบตรงข้างในครับ เขาให้ความโดดเด่นนะครับ ใสแล้วก็ป้องกันเรื่องเราเวลาเราเช็ดต่างๆนะครับ พวกรอยเนี่ยเขาจะเกิดรอยได้ง่ายครับ เพราะว่า พื้นของ piano black เนี่ยเขาจะนิ่มนะครับ เวลาเราเช็ดอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นรอยเลย แต่ถ้าเรามาเคลือบเนี่ยทำให้ตัวพื้นบนของตัว piano black เนี่ยแข็งขึ้นนะครับ อันนี้ข้อดีมากๆเลยครับ เราจะเราเคลือบให้ลูกค้าทุกทุกจุดเลยนะครับ ในส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้เล็กๆเนี่ยครับใส่ใจให้หมดเลยของลูกค้า คันนี้สวยงามมากเลยครับผมเรื่องของภายใน ลูกค้าบอกว่าจองตั้งหกเดือนนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เพิ่งจะได้รถ ได้รถเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้ก็เข้ามาเลยนะ ก็ มาเคลือบกับเซรามิกข้างๆกับศูนย์ของเราเลย ไปดูข้างนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนด้านนอกนะครับผมก็จะเห็นนะครับ มาเปิดประตูมาผิวของตัวสีเนี่ยจะเป็นหลักเลยนะครับ จะเห็นนะครับ พื้นสีของเขาเนี่ยจะเป็นขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ นี่ครับผมยิกยิกยิกอย่างเงี้ยครับ พื้นผิวเนี่ยจะ เอ่อ ไม่ให้ความเงางามนะครับ เวลาเรามองมามันจะไม่เงาครับ ไม่ฉ่ำอย่างเงี้ย อันนี้ข้อข้อข้อดีในการเคลือบแก้วเซรามิกคือมามาขัดเตรียม สีที่มันเป็นเปลือกส้มนี่แหละครับ ออกให้หมดก่อนเราเคลือบเซรามิกทุกๆ ครั้งนะครับผม โอเคนะครับผม ทางนวลจันทร์ของเราก็ตอนนี้ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับผมกับวันนี้กับ vcross ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ลูกค้าก็น่าจะดึกหน่อยนะครับ วันนี้รับคันนี้นะครับ โอเคนะครับผม คิดถึงเคลือบแก้วก็อย่าลืมคิดถึงคลีนลี่คาร์นะครับ ขอบคุณครับติดตามชมคลิปของเราครับ สวัสดีครับ